รีวิวโรงแรม The Cliff หลีเป๊ะ พอมาถึงที่โรงแรมก็จะมี Welcome Drink นะคะ เป็นน้ำผลไม้ แล้วก็รอเข้าห้อง ก็เด็กๆอดใจไม่ไหวก็เล่นน้ำกันก่อนเลย ทีนี้พามาดูข้างล่างนะคะ โรงแรมจะติดหาดเลย เขาจะมีอุปกรณ์มี safety ให้นะคะ แล้วก็มีคนดูแลให้ด้วย
ถึงไหนแล้วคะ
ไม่รู้ว่าถึงไหนนะ น้ำใสมากมองเห็นเห็นเลย
ตอนเย็นประมาณ ห้าโมงเย็นก็จะมีรถพาไปที่ Walking Street นะคะ
เราจะพาลงไปที่หาดนะคะ
มัน
บ้านพักเราอยู่ข้างบนนู้นแค่ตรงนู้นเองนี่ แล้วก็เดินเดินบันไดลงมาแค่นี้ก็ถึงทะเลแล้ว
ไหนลองลองพาคุณยายไปซิเผื่อยายจะไป เดินสูงนิดหน่อยใช่ไหมคะ
อ่าแต่อาจจะ เราจะไปดำน้ำนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องมากินข้าวเติมพลังก่อน
อ๋อ เติมพลังก่อนวันนี้คืนวันที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
คืนที่สอง
หันหน้ามาหน่อยค่ะ พักที่ไหนคะ The Cliff
ไม่รู้ The Keep
Keep Keep Keep
พีฟ
ไป เรามา
พีฟหรือ
Morning Breakfast กันนะคะ ข้าวยำปักใต้นะคะ กาแฟอยู่ในเซ็ตค่ะ มื้ออาหารเช้า เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ มีข้าวต้ม มีพุดดิ้ง แล้วแต่เราจะเลือกน้ำผลไม้
เราต้องว่ายน้ำไป
ประมาณ เก้าโมงครึ่งก็จะมีเรือไปรับ เพื่อจะไปดำน้ำห้าเกาะนะคะ หลังจากเราไปดำน้ำเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่พักเป็นวิว sunset ที่ห้องพูลวิลล่านะคะ ของ The Cliff ก็จะประมาณนี้ สวยมาก กลางคืนก็สวย ตอนเช้าก็สก็สวยนะคะ ที่นี่สามารถดูพระอาทิตย์ตกได้ เซตดินเนอร์ เป็นสลัดมาจานแรกมา อันที่สองก็เป็นซุปเห็ด mushroom แล้วก็สเต็กปลาแซลมอน แล้วก็เป็นของหวานเป็นพุดดิ้ง แล้วก็เป็นม็อกเทลกับค็อกเทลสามารถเลือกได้นะคะ ที่โรงแรมนี้มีกิจกรรมเยอะมาก ไม่ต้องออกไปไหนเลย เล่นน้ำกับเด็กๆ หรือว่าจะถ่ายรูป ดำน้ำ พายเรือ มีอุปกรณ์ให้ฟรีหมดเลยค่ะ